สามสิ่งที่จะช่วยทำให้คุณน้ำหนักเพิ่มนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลจะมาช่วยสำหรับคนที่น้ำหนักลด คนไข้โรคไตที่น้ำหนักลดจะเพิ่มน้ำหนักได้อย่างไร มีอยู่สามสิ่งนะคะ ที่จะช่วยเรานะอาหารสามชนิดนี้ ชนิดแรกนะคะ แป้งปลอดโปรตีนค่ะ แป้งปลอดโปรตีนนะคะ แล้วเราจะใช้ยังไงเนาะ อย่างที่บอกว่าแป้งปลอดโปรตีนนี่มีวุ้นเส้นนะคะ มีสาคูนะคะ แล้วก็มีเส้นเซี่ยงไฮ้ ตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้เราเนี่ยได้รับพลังงานเพิ่ม แต่เราจะมาทำอาหารยังไงล่ะ อยู่ๆจะไปลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวกิน หรือว่าเส้นเซี่ยงไฮ้กินเฉยๆคงไม่ได้มั้งเนาะ เอามาใส่ในยำค่ะ เช่นเราทำยำไข่ขาว เราก็ใส่วุ้นเส้น เราจะมาใส่ในกระผัดกะเพรา สมมติเราจะผัดกะเพราไก่กะเพราไข่ขาว เราก็ใช้วุ้นเส้นไปผัดด้วย หรือว่าเราจะผัดบวบ แล้วก็ใส่วุ้นเส้น เราจะผัดผักกาดขาว เราก็ใส่วุ้นเส้น ทุกสิ่งอย่างเอาวุ้นเส้นเข้าเป็นส่วนประกอบ หรือบางท่านทำเป็นโจ๊กสาคูนะคะ ทานเหมือนข้าวต้มเลยแต่เป็นโจ๊กสาคูได้ปริมาณเยอะด้วย อันนี้คือการเพิ่มน้ำหนัก เพราะว่าหนึ่งทัพพีของเขาอะค่ะ ให้พลังงานอยู่ที่ แปดสิบ กิโลแคลอรี่ ถ้าเป็นแป้งสาคูก็เหมือนกันนะคะ พลังงานประมาณ แปดสิบ กิโลแคลอรี่เช่นเดียวกัน ได้พลังงานแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้โปรตีนนะคะ ชนิดที่สองค่ะ พวกน้ำมันนะคะ น้ำมันก็อาจจะเป็นน้ำมันพืช น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าวนะคะ เพิ่มในอาหาร พวกนี้นะคะ หนึ่งช้อนชาเนี่ยให้พลังงานอยู่ถึง สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ แต่เขาไม่ได้ให้โปรตีนไง ตัวน้ำมันตึงหมดไขมันหนึ่งถึงเป็นผู้ช่วยคนไข้ บางคนคิดว่า เอ๊ะ พอเป็นโรคไตแล้วเนี่ยนะคะ แหมไม่ต้อง เอ่อ พอเป็นโรคไตแล้วเนี่ย ไม่ต้อง กินอาหารมันเลย ไม่ต้องแบบกินแบบ ไม่ต้องใช้น้ำมันในการปรุงอาหารเลย ใช้ตัว เอ่อ ต้มนึ่งอบลวกเอาอย่างเดียว ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ไม่ใช่นะคะ ตัวน้ำมันเนี่ยร่างกายก็ต้องการนะคะ แต่ว่าร่างกายต้องการในปริมาณที่ไม่เยอะก็ประมาณแค่สองช้อนชา สองช้อนชาก็ให้พลังงานอยู่ที่แค่ เออ อยู่ตั้ง ตั้ง เก้าสิบ กิโลแคลอรี่ เป็นผู้ช่วยเราอย่างดีเลยนะคะ พวกหมวดน้ำมันเนาะ อันนี้ เอ่อ เป็นผู้ช่วยตัวที่สอง สิ่งที่สามค่ะ พวกน้ำตาลนะคะ เราอย่าคิดว่าตัวน้ำตาลเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้เราเขาเรียกว่าให้เราแบบได้แบบเบาหวานขึ้นน้ำตาลขึ้นแต่จริงๆอ่ะ การที่ได้รับน้ำตาลเพิ่มเข้ามาในร่างกายในปริมาณที่จำกัดอย่างเช่นมื้อละสองช้อนเนี่ยนะคะ มื้อละสองช้อนชา เช้าสองกลางวันสองเย็นสองเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายได้รับพลังงานตั้ง สี่สิบ กิโลแคลอรี่เนี่ยนะคะ ทำกับข้าวโหจานเปิ้ลเราไม่อยากจะใส่น้ำตาลเลยอ่ะ เพราะว่าเราเป็นเบาหวานด้วย แต่ว่าเมื่อคุณไตเสื่อมอ่ะ คุณจะใช้ตัวน้ำตาลนี่แหละเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังงาน อาจจะไม่มากหรอกนะ แต่ว่ามันก็ยังได้ตั้ง สี่สิบ กิโลแคลอรี่แหมนะคะ น่ารักมากนะคะ ผู้ช่วยอาจารย์นะน้ำตาลมาให้ดู คือจริงๆแล้วเนี่ย น้ำตาลทรายหรือน้ำตาล เอ่อ เขาเรียกว่าน้ำตาลทราย น้ำตาลพวกน้ำตาลมะพร้าว เราระวังเรื่องโพแทสเซียมแต่ก็ไม่ได้เยอะเนาะ เราก็ใส่แค่หนึ่งช้อนสองช้อนชาเพื่อให้เพิ่มพลังงาน หรือว่าจะเป็นพวกน้ำตาล พวกน้ำผึ้งก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะ เราใช้แค่หนึ่งถึงสองช้อนชานะคะ ก็ไม่ต้องกลัว แต่ว่าตัวเนี้ยเขาเอาเราเอาเข้ามาช่วย เห็นไหมคะว่าทุกอย่างมันก็มีสองทาง คือ คือแบบ อาจจะไม่มีประโยชน์สำหรับหลายๆคน หรือจะเป็นโทษทำร้ายโน่นนี่นั่น แต่ว่าในในมุมของอาหารโรคไตเนี่ย หรือว่าร่างกายของเราก็ต้องได้รับพลังงานที่เพียงพอ แต่ว่าเหมาะสมก็คือได้จากน้ำตาลทราย ที่จะช่วยเรานี่แหละค่ะประมาณมื้อละสักสองช้อนชาอาจารย์เปิ้ลจะสอนเสมอว่ามาทำอาหารเนาะสองช้อนชาให้พลังงานถึงสี่สิบกิโลแคลอรี่เลยนะคะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะคะมี มีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะคะใครอยากได้ความรู้แบบง่ายๆฉบับประชาชนแบบนี้นะคะคุณไปลงทะเบียนเรียนคอร์สออนไลน์นะคะดูแลไตโดยไม่ใช้ยานะคะอันนี้คอร์สนี้สนุกมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังให้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเรียนไม่มีหมดอายุเลยนะคะสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้บอกว่ามาจากไลฟ์นี้นะคะว่ามาจากคลิปนี้ว่าขอลงทะเบียนคอร์สออนไลน์แล้วอันนั้นอาจารย์เปิ้ลทำเป็นบทเรียนบทเรียนบทเรียนนะคะทำไปเรื่อยๆคุณอยากดูเมื่อไหร่คุณย้อนกลับมาแล้วก็คลิปหนึ่งบทเรียนหนึ่งไม่ถึงสิบนาทีค่ะแล้วก็จะทำให้คุณเข้าใจง่ายๆคุณสงสัยคุณถามใต้โพสต์นะคะในคอร์สนั้นนะคะมีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะๆหลายท่านแล้วก็บอกว่า อาจารย์สอนเข้าใจง่ายนะคะเรื่องโปรตีนเข้าใจง่ายเรื่องปริมาณพลังงานเขาเข้าใจง่ายงั้นหมายความว่าเมื่อเขาเข้าใจแล้วเนี่ยเขาก็จะไปนำไปสู่การปฏิบัติจริงๆนะคะอาจารย์เปิ้ลอยากให้พวกเราอยากเห็นพวกเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะการเรียนการเรียนคอร์สออนไลน์เนี่ยนะคะเป็นการเรียนที่นำไปใช้จริงนะคะอาจารย์เปิ้ลก็มีสื่อการสอนแบบนี้นะคะหรือบางครั้งอาจารย์เปิ้ลก็จะให้พวกเราเนี่ยมีเวิร์กช็อปมีเลคเชอร์ไปด้วยนะคะเป็นการเรียนแบบง่ายๆใครสนใจนะคะก็ทักไปที่เพจนะคะหรือจะเป็นเอ่อ หรือจะเป็นที่ใต้โพสต์นี้ก็ได้นะคะให้กำลังใจทุกๆคนเลยนะคะในราคาคอร์สออนไลน์วันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสนใจเข้าเรียนได้เลยเนาะลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะว่า เราคือหมอรักษาตัวเองบ้านของเราคือโรงพยาบาลแล้วก็อาหารเป็นยานะคะวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ